เรื่องหลังความตายเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจะแบ่งเป็นประมาณสี่ประเภทหนึ่งเป็นมนุษย์ประเภทที่ไม่เชื่อศาสนาอะไรเลยแล้วเขาก็ตายไปแล้วก็ปรากฏว่าชีวิตหลังความตายไม่มีอยู่จริงอ่าในประเภทแรกไม่นับถือศาสนาอะไรเลยไม่เชื่อในอะไรเลยไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในศาสนาทั้งสิ้นแล้วก็ตายไปแล้วก็ปรากฏว่าชีวิตหลังความตายไม่มีอยู่จริงตายแล้วศูนย์อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะประเภทหนึ่งประเภทที่สองไม่เชื่อในศาสนาใดเหมือนกันไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในอะไรทั้งสิ้นเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้แค่นั้นแหละและปรากฏว่าตายไปปรากฏว่าชีวิตหลังความตายมีจริงอันนี้แย่แล้วแก้ไม่ได้ด้วยแย่แล้วแก้ไม่ได้ด้วยปรากฏว่าชีวิตหลังความตายมีจริงอันนี้ตัวอย่างประเภทที่สองคนกลุ่มที่สามคนที่นับถือศาสนายึดมั่นในศาสนาเชื่อในพระเจ้าเชื่อในศาสนาแล้วก็ตายไปปรากฏว่าชีวิตหลังความตายไม่มีอยู่จริงอ่าคนประเภทที่สามประเภทที่สี่เชื่อในศาสนาเชื่อในพระเจ้ายึดมั่นในศาสนาและก็ตายไปแล้วก็ปรากฏว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงประเภทที่สี่นี่แหละประเภทที่สี่นี่แหละจะได้เปรียบที่สุดโชคดีที่สุดนะพูดถึงคนที่มาทำตามคัมภีร์ที่เจ้าของชีวิตบอกเอาไว้นะคัมภีร์เล่มนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะชีวิตหลังความตายเนี่ยจะถูกจัดการจะถูกบริหารควบคุมอัตโนมัติเลยว่าถ้าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงเนี่ยอัตโนมัติเลยนะว่าจะต้องถูกจัดการควบคุมวางกฎโดยผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตอัตโนมัติถ้าชีวิตถ้าตายไปแล้วปรากฏว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงเนี่ยอันนี้เรามุสลิมเนี่ยเราเชื่ออยู่แล้วแต่อันนี้เรายกตัวอย่างให้ว่ามนุษย์เนี่ยถ้าจะแบ่งกันเนี่ยจะแบ่งได้สี่พวกและผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเชื่อในอิสลามโดยเฉพาะเชื่อในศาสนาอิสลามเชื่อในคัมภีร์อัลกุรอานพิสูจน์แล้วเนี่ยอย่างที่เป็นมุสลิมใหม่ที่ยกมือตะกี้แล้วตายไปแล้วก็ปรากฏว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงพวกเขาเนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่เขาถูกสัญญาไว้โดยใครโดยเจ้าของชีวิตเขาเจ้าของชีวิตเขาได้บอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานเจ้าของชีวิตพระเจ้าเนี่ยนะบอกให้มนุษย์รู้ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาบนโลกนี้ทำไมตายแล้วมีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอัตโนมัติว่าถ้าตายไปแล้วในชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงเนี่ยชีวิตหลังความตายเนี่ยจะต้องถูกจัดการบริหารควบคุมโดยผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์นี่แหละมันอัตโนมัติตั้งแต่เราพิสูจน์กุรอานได้แล้วว่าคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยมาจากเจ้าของชีวิตเราเราก็ไปอ่านคัมภีร์เล่มนี้สิว่าเจ้าของชีวิตเราเนี่ยบอกเราว่ายังไงอ่าหนึ่งนะหนึ่งในโองการที่เจ้าของชีวิตเราเนี่ยนะบอกให้เรารู้ได้กล่าวเอาไว้ในคัมภีร์เป็นหนึ่งในข้อความอัลกุรอานว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอย่างไรอัฟะฮะซิบตุมอันนามาคอละกะนากุมอาบาซาวะอันนะกุมอิไลนาลาตุรจาอุนพวกเจ้าคิดอย่างนั้นหรือว่าเราจะสร้างพวกเจ้ามาแบบไร้เป้าหมายไม่มีเป้าหมายไร้สาระไม่มีเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นคิดเดี๋ยวเราจะสร้างเจ้าแบบนั้นมาวะอันนะกุมอิไลนาลาตุรจาอุนและพวกเจ้าจะไม่ถูกนำกลับมาอย่างเราคิดอย่างนั้นเหรอคิดผิดแล้วเจ้าคิดอย่างนั้นเหรอว่าเราเนี่ยสร้างเจ้ามาโดยไร้เป้าหมายสร้างมาให้ไร้สาระสนุกไปวันๆใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ทั่วไปอยู่บนโลกนี้และเจ้าจะไม่ถูกนำกลับมาอย่างเราเราคือผู้สร้างเจ้าเนี่ยคิดอย่างนั้นเหรอคิดแบบนี้เหรอคิดผิดแล้วทึกทักไปเองหลอกตัวเองคิดแบบนี้อันนี้ใครพูดเจ้าของชีวิตเราพูดพูดผ่านอะไรผ่านคัมภีร์อัลกุรอานไงแล้วรู้ได้ไงเล่มนี้มาจากเจ้าของชีวิตเรานี่ไงถึงต้องไปพิสูจน์ไปดูคลิปนี้ก่อนเลยพิสูจน์พระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมหนึ่งพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์สองอันนี้ชื่อคลิปเลยไปพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ
ทีนี้เรามาดูแบบสำรวจหนึ่งกันก่อนที่ผมจะจบการตอบคำถามนี้ ได้มีการทำสำรวจ ซึ่งปรากฏ อยู่ ใน Science Daily จะเป็นอย่างไรถ้าตายไปแล้วไม่มีชีวิตหลังความตาย สิ่งต่างๆทั้งหมดที่เราได้ทำกันอยู่ศาลาการทำทาน